การกลับมาของหนังไทยภาคต่อที่วัยรุ่นรอคอยกว่า 10 ปี ยกระดับความเดือดเต็มระบบแบบทวีคูณกว่าภาคก่อนใน วัยเป้งนักเลงขาสั้น2
ซัดแม่งเลย
และนี่คือโฉมหน้าเหล่านักแสดงเลือดใหม่ ที่จะมาเสริมทัพความเข้มข้น และพุ่งพล่านให้กับภาคนี้
สวัสดีครับ พวกเรานะครับมาจากแก๊งดีแตกหรือว่าแก๊งกางเกงดำนะครับจากภาพยนตร์เรื่อง
วัยเป้งนักเลงขาสั้น2ครับวัยเป้งนะครับผมดูมาตั้งแต่ภาคหนึ่งนะครับตั้งแต่อายุเด็กๆประมาณ10 ขวบครับเป็นภาพยนตร์ของพี่พชร์ อานนท์ที่รู้สึกว่าชอบมากๆเลยนะครับแบบมีพี่เป้งเป็นไอดอล
ในช่วงภาคแรกนะครับก็คือเป็นหนังที่แบบคนดูเยอะมากวัยรุ่นนี่คือชอบกันมาก
คือตอนนั้นภาคแรกมันจะมีกำไลข้อมือแบบของพี่เป้งผมก็ซื้อใส่ตามแล้วก็ติดกิฟเลยไม่คิดนะครับว่าอนาคตแบบจะได้มาเล่นหนังที่ตัวเองชอบมากๆครับ
เป็นอีกหนึ่งความฝันนะครับที่แบบอยากจะมาอยู่กับพี่นิกนะครับซึ่งทุกวันนี้ก็ได้มาอยู่กับเขาแล้วนะ
พี่เป้งแม่งอะไรวะ10 ปีไปแล้วยังเรียนไม่จบหรอ
มันจะมีเรื่องราวต่างๆ ที่ทำให้พี่นิกเนี่ยจะต้องกลับมาใส่ชุดนักเรียน
ถ้ามันอยากเป็นนักเลงเธอก็สอนให้มันเป็นนักเลงที่ถูกต้องสิ
คือเรื่อง detail เนื้อเรื่องอะไรแบบนี้ครับมันมีอะไรมากกว่าการแบบเป็นโรงเรียนสองกลุ่มใหญ่ๆมาตีกันนะ
ต่างฝ่ายอ่ะเขาก็มีเหตุผลของเขานะ
มันไม่ใช่แบบว่าเหมือนอยู่ๆเหม็นขี้หน้ากันแล้วก็ตีกัน
หนังในเรื่องนี้ทุกคนเนี่ยมีปัญหาของตัวเองครับ
อย่างไอ้นิวแม่งต่อยมวยข้างถนนส่งเงินเลี้ยงน้องมัน ส่วนไอ้ซานต้าก็ทำผู้หญิงท้อง
มันสะท้อนถึงปัญหาสังคมแล้วก็ชีวิตวัยรุ่นปัจจุบันมากเลยครับ
เป็น story ที่ relate หรือว่าแบบว่าเชื่อมโยงกับวัยรุ่นในยุคปัจจุบันได้ง่ายครับไม่ว่าจะเป็นปัญหาครอบครัวกฎหมายเยาวชนที่อาจจะอ่อนแอเกินไปในมุมมองของหลายๆคน
เด็กสองคนนี้เนี่ยถูกแจ้งข้อหาเจตนาฆ่าผู้อื่นโดยถึงแก่ความตายนะคะ
แต่เขายังเป็นเยาวชนอยู่นะครับเขามีกฎหมายคุ้มครองอยู่
ไม่ได้มีแค่ความสนุกจากนักเรียนตีกันแน่นอนมันยังมีเรื่องราวต่างๆมากมายให้ทุกคนได้ติดตามทุกคนจะต้องไปดูที่โรงภาพยนตร์เท่านั้น
ตัวอย่างในหน้าจอมือถือที่คุณดูอยู่นะครับมันไม่ได้มันและสะใจกับหนังเต็มเรื่องในโรงแน่นอนผมบอกเลยว่า อึ้งถึงเสียวแน่นอน
ครับผมก็ขอฝากวัยเป้งนักเลงขาสั้น2ด้วยครับสำหรับคนที่มารับชมในโรงนะครับบอกเลยว่าได้ข้อคิดดีๆแล้วก็อรรถรสในการดูหนังแน่นอนครับ
แถมยังมีนักแสดงอย่างรุ่นเก่ามาแจมด้วยนะครับก็คือแบบรวมทุกอารมณ์มาอยู่ในภาค2
23 ตุลาคมนี้นะครับเจอกันครับทุกโรงภาพยนตร์ครับผมวัยเป้งนักเลงขาสั้น2
ระดมพลทุกชั้นเรียนทุกเพศทุกวัยในโรงภาพยนตร์ 23 ตุลาคมนี้ วัยเป้งนักเลงขาสั้น2
เรื่องที่ผ่านได้เป็นกูที่สอนตั้งใจฟังคำข้างบน